เปิดภาพลูกๆทั้งสองคนของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุนารีราชสีมา กับอดีตสามีเก่า โตเป็นหนุ่มแล้วหน้าตาหล่อมากเลยทีเดียว ทำเอาหลายคนแห่ส่งกำลังใจให้สุนารีนักร้องลูกทุ่งดังหลังจากที่ได้โพสต์ข้อความว่า เลิกสามีฝรั่งตาน้ำเข้าวาลเตอร์ดราฟแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจมานานกว่า 10 ปีโดยได้ประกาศข่าวหลังจากสูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้าน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า "It was the worst time of my life. I just lost my beloved husband, although they weren't separated by death. It was like being apart. Now that I lost my eldest sister, I will never be able to get it back. Rest in peace, my dearest sister. I love you forever." เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นานถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตายยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกเหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆๆๆที่สุดฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกันฉันจังเลย ซึ่งก่อนหน้าสุนารีราชสีมาเคยแต่งงานกับพานุมาตรอังกินันหรือผู้ใหญ่เตาะ และมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยกันสองคนได้แก่น้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ แต่ภายหลังก็ได้เลิกรากันไปเนื่องจากสามีของเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว จึงทำให้สุนารีราชสีมา ตัดสินใจหย่าขาดกับอดีตสามี เรียกได้ว่าเด็ดเดี่ยวมาก หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา หนุ่มฮีโร่และหนุ่มอาเธอร์กันสักเท่าไหร่ เนื่องจากไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันสองหนุ่มนั้นโตแล้ว อีกทั้งยังหล่อมากอีกด้วย